ถ้าพูดถึงเรื่องของการลงทุนที่ดินแล้วนะคะ ไม่ได้อยู่เพียงแค่ในเรื่องของขนาดแล้วก็ราคาเท่านั้นค่ะ แต่สิ่งสำคัญนั่นก็คือศักยภาพของที่ดินนั้นและการใช้ประโยชน์ได้จริง วันนี้ก็พามาดูที่ดินในเขตบางเสาธงสมุทรปราการนะคะ ตรงนี้ แปด ไร่ค่ะ และที่สำคัญก็คืออยู่ในผังสีส้มยห้าถึงยเจ็ดด้วยสำหรับนักลงทุนแล้วตรงนี้น่าสนใจมากๆค่ะ ที่ดินผังสีส้มยห้าถึงยเจ็ดทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกนะคะ โครงการหมู่บ้านจัดสรรทำได้ อาคารชุดที่อยู่อาศัย อาคารพาณิชย์ รวมไปจนถึงทำโกดัง แล้วก็โรงงานได้ด้วย แต่จะต้องเป็นโรงงานที่ไม่ก่อให้เกิดมลภาวะค่ะ และในบริเวณนี้มีความต้องการในกลุ่มของที่ดินแบบนี้สูงนะคะ เหตุผลเพราะว่าใกล้กับ เอ แบค บางนา แล้วก็ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมหลาย ๆ ที่ค่ะ อย่างเช่น บางเสาธง บางพลี ไปบางปูก็ไม่ไกลนะคะ เดินทางในเส้นของบางนาตราดได้เลย ถ้าจะไปสุวรรณภูมิ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ จากเส้นบางนาตราดเข้ามาใน ซ.แลนด์ยี่สิบสี่ ก็ไม่ลึกด้วยนะคะทำให้ที่ดินตรงนี้ค่ะ เป็นที่ที่กำลังน่าสนใจในเรื่องของการพัฒนาค่ะ ขนาดที่ดินตรงนี้ แปด ไร่เต็มค่ะหน้ากว้าง แปดสิบ เมตร ลึก หนึ่งร้อยหกสิบ เมตรนะคะ แล้วก็ถมแล้วเกลี่ยแล้วเรียบร้อย เรียกได้ว่าประหยัดในเรื่องของต้นทุนการพัฒนาที่ดินตรงนี้ค่ะ ถนนด้านหน้า สิบ เมตร เป็นลาดยางเรียบร้อยนะคะ รอบข้างก็จะมีโรงงานสิ่งทอค่ะ โรงงานเฟอร์นิเจอร์ โรงงานบรรจุภัณฑ์นะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าจุดนี้เป็นจุดที่ดีในเรื่องของการทำธุรกิจแล้วก็การขนส่งค่ะ ถ้าคิดถึงในเรื่องของแง่มุมของการลงทุนนะคะ ตรงนี้ถ้าเป็น developer ก็น่าจะเหมาะสำหรับการทำที่ดินจัดสรรขนาดกลางนะคะ หรือว่า mixed use ค่ะ แต่ถ้าคุณพร้อมที่จะรอในเรื่องของการเติบโตของสนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็การคมนาคมใหม่ๆ นี่เป็นอีกหนึ่งจุดในการพัฒนาแล้วก็เพิ่มศักยภาพของที่ดินรวมถึงราคาค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของโรงงานหรือว่าเจ้าของธุรกิจนะคะ อยากได้ที่ดินกว้างๆ รวมไปจนถึงเรื่องของการเข้าออกที่สะดวกตรงนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ นี่ไม่ใช่แค่ที่ดิน แปด ไร่ค่ะ แต่เป็นโอกาสในการเพิ่มมูลค่าในอนาคต ถ้าคุณอยากจะได้ที่ดินสวยแล้วก็มีความยืดหยุ่นในการใช้สถานที่นะคะ ติดต่อมาที่บ้านดีโดนใจได้ในทุกๆแพลตฟอร์มค่ะ เพราะเราเชื่อนะคะว่าการขายที่ดีต้องเริ่มจากการให้ข้อมูลที่ครบถ้วนก่อน เพราะเราจะไม่ใช่แค่ขายที่ดินหรอกค่ะ แต่เราตั้งใจว่าจะร่วมกับคุณในการวางแผนการลงทุนครั้งนี้ค่ะ